สวัสดีครับ ชลพีฟาร์มนะครับ วันนี้พาชมลูกไก่นะครับ อายุสามเดือนกว่านะครับ ชุดนี้ สวยๆนะครับ ไม่มีตำหนิสักตัวนะครับ มีทั้งหมดสามคู่นะครับ ผู้สามตัวนะครับ ตัวเมียก็สามตัวนะครับ ชุดนี้ พ่อจะเป็นนะครับ สิงโตทองนะครับ บวกขุนแผนนะครับ ของเสี่ยเสานะครับ เสี่ยเสาอุบลนะครับ เสี่ยเสาไก่ซิ่งนะครับ อุบลนะครับ ส่วนแม่นะครับจะเป็นเยียก้าวหน้านะครับ พระจันทร์เสี้ยวนะครับ บวกปีใหม่โกตีนะครับ ชุดนี้ทีเด็ดนะครับ สวยๆนะครับ ไม่มีตำหนิสักตัวนะครับ ตัวผู้สามตัวนะครับ ตัวเมียก็สามตัวนะครับ เผื่อมีคนชอบนะครับ ผมเปิดแบ่งให้นะครับ สามคู่นี้นะครับ ใครไวใครได้นะครับ สวยๆครับ ดูได้เลยครับ ใครชอบสายนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับ ของแท้แน่นอนครับ ตรวจ ดี เอ็น เอ ได้เลยครับ ชุดนี้ ได้ใช้งานหมดทุกตัวแน่นอนครับ ผมว่าตัวเมียก็สวยนะครับ ทั้งสามตัวนะครับ เอาไปไม่นานก็ได้ใช้งานครับ ชุดนี้ คุ้มๆนะครับ ทักมาสอบถามได้นะครับ รายละเอียดนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ